มะระขี้นก กรอบมากแต่ขมนิดเดียวขมนิดนิด แซ่บมากๆเลย ผู้เดียวพี่น้อง กินคนเดียวแซ่บอยู่คนเดียว เป็นมะระขี้นก น้องขี้ข้านไปซื้อ ข้าวปุ้นกับบ่มี ผักกะแยงเคยกินบ่ ผักกะแยงกินก็ตำบักหุ่ง แซ่บๆ มะเขือ หอมหอม หอมผักกะแยง มา คำสุดท้าย คำสุดท้ายแซ่บๆ อืม ขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย เป็นมะระขี้นก เป็นมะระขี้นก อันนี้ก็อร่อยนะ ชะอมอ่ะ อมก็อร่อยนะ แต่ก่อนกินไม่เป็นไม่กล้ากินอ่ะเดี๋ยวนี้กินแล้วก็ อร่อยดี อืม มา คำสุดท้าย คำสุดท้ายแซ่บๆ อืม มา คำสุดท้าย คำสุดท้ายแซ่บๆ อืม ตำส้มตำรสชาติลงตัวมากๆ อืม มา คำสุดท้าย คำสุดท้ายแซ่บๆ อืม ขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย มาเด้อพี่น้อง ตำส้มตำตัวแซ่บปะ กินผู้เดียว กินแต่ส้มตำกับผัก บ่มีข้าวเหนียว หอมหอม หอมผักกระแยง ผักกระแยง ชอบผักกระแยงมากกว่า มันจะหอมหอม อืมกินผู้เดียวแซ่บ แต่ชอบนี้มากกว่าเนาะ ผู้เดียวพี่น้อง กินคนเดียวแซ่บอยู่คนเดียว แต่ชอบนี้มากกว่าเนาะ แซ่บ กินคำใหญ่ๆ อืม ผู้เดียวพี่น้อง กินคนเดียวแซ่บอยู่คนเดียว คำสุดท้ายนะ อืม คำสุดท้ายนะ อืม แซ่บตำใส่ประกอบหอมหอม อืม อืม หอมหอม หอมผักกระแยง แซ่บมากๆเลยอ่ะ แต่ก่อนกินไม่เป็นไม่กล้ากินอ่ะเดี๋ยวนี้กินแล้วก็ อร่อยดี อืม อืม ผู้เดียวพี่น้อง กินคนเดียวแซ่บอยู่คนเดียว แซ่บมากๆเลยอ่ะ ผู้เดียวพี่น้อง กินคนเดียวแซ่บอยู่คนเดียว แต่ก่อนกินไม่เป็นไม่กล้ากินอ่ะเดี๋ยวนี้กินแล้วก็ อร่อยดี อืม ตำส้มตำใส่ใส่มะกอกอ่ะ รสชาติมันจะแบบ เปรี้ยวๆสมไปเลยแซ่บๆ กินคำใหญ่ๆ อืม อืมคำสุดท้ายนะ อืม แซ่บตำใส่ประกอบหอมหอม อืม อืม เป็นมะระขี้นก แซ่บ ชะอม อันนี้ก็อร่อยนะ ชะอมอ่ะ อมก็อร่อยนะ มะระขี้นก กรอบมากแต่ขมนิดเดียวขมนิดนิด ขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย คำสุดท้ายนะ อืม แห้ง อืมแซ่บ คำใหญ่ๆ อืม อืม แซ่บมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ข้านไปซื้อ ข้าวปุ้นกับบะหมี่ ผักกะแยงเคยกินปะ ผักกะแยงกินก็ตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บ แซ่บมากๆเลย ตำส้มตำรสชาติลงตัวมากๆ อืม แต่ก่อนกินไม่เป็นไม่กล้ากินอ่ะเดี๋ยวนี้กินแล้วก็ อร่อยดี อืม แซ่บ ถึงคำยังไง อืม มาเด้อพี่น้อง ตำส้มตำจะแซ่บปะ กินผู้เดียว กินแต่ส้มตำกับผัก บ่มีข้าวเหนียว อันนี้ก็อร่อยนะ ชะอมอ่ะ อมก็อร่อยนะ อืม แซ่บมากๆเลย คำสุดท้ายนะ อืม มะระขี้นก กรอบมากแต่ขมนิดเดียวขมนิดๆผู้เดียวพี่น้อง กินคนเดียวแซ่บอยู่คนเดียว แซ่บตำไส้ประกอบหอมหอม อืม อืม เป็นมะระขี้นก มะระขี้นก กรอบ